ทุกคนอย่าเท้าทิพหรอหรือยังไง Can you turn the music up a little louder? โอเค สัวจมเหมเดน一点点 View you open Weibo ซูโม่พรุ่งนี้ Murder, หนูจะเปิด Weibo แต่ว่าแต่ไม่รู e ้ว่าทำได้หร Ар ือเปล่ Stew า Sug yeah. นะคะทุกคนอุ้ยขอบคุณสำหรับขอบคุณสำหรับตะกรามครับคุณซุปเปอร์แคทย่า ไปรุ่นหน้าร้านยิงตอดแถวกันไปก่อนตอนนี้โตเต็ม I don't understand Okay I will speak English Okay everyone everybody I will speak in English but I cannot speak I can speak a little bit Yeah play this part solo Let s. Okay Okay เดนปาร์ e ิ e ตเดสป a r ์ติ t ตเด s p a ร์ติโตได้ไหมเดส้มาไรไินเ ติมขอบคุณค่ะมาแล้ว I can sing this Weibo Weibo I will I can Maybe can have song In So use hot try but to you ดีเจส่วนฮะร้านนี้เข้าแล้วห้ามออก Despacito quiero respirar tu cuello despacito deja que te diga cosas al oído para que te acuerdes si no estás <mukus> conmigo Despacito quiero besar a besos despacito Firma las paredes de tu laberinto hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. อยากหนี่ว่าฉันนี่ชือเฉนเะเ<อ>เพลงวอนไวรุ่นเหรอได้วอนวรุนเคุณนะครับคุณไม่อีเจยังไหว Do you know the subject? We wish is the popular is and I don't know. I don't know. Yeah, we see him. Yeah, don't say. Oh, I miss you. Oh. ชยอ้ยากเป็นผมที่หูกเสยแต่ตอนนี้เป็นได้แค่คางอุ้ยอุ้ยเย่ What's your อ ID info in I will take care of you วันน in okay? ี้ฉ i นจะโพสในอินส a าแ a รมโอเคด้วยดีขอบคุณเชียร์เชียร์เชียร์ทุกคนเก็บกล่องสมบัติได้นะคะมีคนโยนกล่องสมบัติมาทุกคนสามารถเก็บเหรียญแล้วก็มาส่งขวัญให้เดวี่ได้นะคะ In Chinese I have I have name in Chinese My name in Chinese is เสี่ยวเฟย เอาเอ you can call me เฟยเฟยอยากเป็นเพ่อผมจะอยู่ใกล้พี่พี่ระวังพี่ระวังโดนพี่ถีบนะพี่ชอบถีบเพร่อผม <laughs> มาไหนใครขอเพลงนี้มามันเป็นยังไงเอ้มันเปลี่ยนแนวแล้วเนี่ยเสี่ยวไฟยตุย้ยไม่ใช่นิสเนมเอ๋เสี่ยวเฟยเฟยตุยต้ยตุ้ยตุ้ยเฟยเฟย วันนี้ไม่เล่นมูไม่เอาไม่เล่นแล้วหนูเหน, lair, นื่อยหนูปวดหัวกับตัวเองเออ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 รออเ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 ออกอลาออเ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 อคเออเอยเออเอนเอยเออเอเอรออเออ ังมีงานนะคะพวกนี้อยู่ทำงานนะดทุกคนช่วยหนูด้วยพวกนี้อยู่จะอยู่อย่างเงี้ยพรินเซสเฟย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 ์เฟย์อ๊ะ <c oughs> ไม่หลับไม่นอนงงคือแม่ตื่นมางง,งพรุ่งนี้หลายปีใหม่พรุ่งนี้วันอะไราน่ะทุกคนพรุ่งนี้วันเสาร์ยังไงล่ะวันเสาร์เอ๊หูอูไหนมีใครขอเพลงอะไรนะเมื่อกี้เมื่อกี้มีใครขอเพลงอะไรอีกนะทุกคน อะไรนะมันนี่อ๋อมันนี่มันนี่ลิซ่าลิซ่ามันนี่ลิซ่า,ซา,นนซาโอเคมาแม่เล่นติ๊กตอกไหมเล่น <laughs> ห้องเก็บเสียงไหมไม,ไม่ไม่เลยทุกคนห้องหนูไม่เก็บเสียงแต่ดีที่ห้องหนูอยู่ข้างล่างห้องแม่อยู่ข้างบน แล้ยขอบคุณสำหรับความขวัญนะทุกคนถอยเขายิ้กับ

คือตัวเต็มค่อนข้างเป็นแรงนิดนึงนะคะเพราะว่า

มันมันลงเตียงเหนื่อยละทุกคนไหนใครขอเพลงอีกเอาเพลงไหนไม่ไหนว่ามาขอยากินน้ำขอแห้งทุกคนนะนดีกว่าทุกคนคือห้องมันเล็กไงมันเลยแบบไม่มีพื้นที่ Uh, I ate milk tea today, and I cannot sleep when I'm drink milk tea. <laughs> oh, no I'm even hot. I'm sleepy. Mm -hmm. Yes. Today I drink milk tea. And when I'm drinking meal tea, I cannot sleep. <laughs> <laughs> พุ่งนี้หยุดไหมพรุ่งนี้เหรอคะไม่หยุดทำงานหาผมื่อะไรคอนมอนคัมแบ็กไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคนแต่ว่าเร็วๆนี้ละกันเอาเป็นว่าเร็วๆนี้นะคะขอบคุณคะ่ะคุณนะ น้ำน้ำ,นำ,นนำทุกคนน้ำเปล่าทุกคนมันคือน้ำเปล่า,า,ลลาเดี๋ยวี่ได้ภาษาจีนหรอคะ I can speak Chinese a l t l e b i t yes พี่วีเล่นใครในในโฟอีฟหรออืมชอบชอบทุกคนอ่ะเอาจริงๆ หูหูเต้าเกิมมูโชื่อเสร็จมา What is mean น้ำแข็งรอสักครู่นะคะ